มึงส่งดีๆไม่ได้ไง
เฮ้ย
ส่งดีๆ
ราชทูต
ถือดีๆสิเพคะ
นี่
เฮ้ย
หนูก็มาแรงยัดปากแม่มเลย
ไอ้หน เอ็งก็ถือมาสิวะ
ไม่ได้เรื่อง
เราอัศนัยจะได้อ่าน
พระองค์อ่านพระเจ้าค่ะ
ถือดีๆจะอ่านแล้ว
ถือแล้วก็ให้ลูกกูอ่านแค่นั้นก็จบเรื่องแล้วมึงนี่โง่จริง
อ้าววันนี้ไง
อ่านที่ลูกว่าเนื้อความในสารน่ะมันเป็นอย่าง โอ้โห จะอ่านจบไหมเนี่ย
เสด็จพี่เพคะ
อัศนัย อัศนัย
โอ้โห
จะอ่านไม่ทันแล้วเพคะเนี่ย
อ้าว โอ้โหทำเป็นวัวเกวียนอย่า
เอางี้เดี๋ยวพ่ออ่านเองก็แล้วกันลูก
เสด็จ พะยะค่ะ
ถึงจอมกษัตริย์ล่มฉัตร ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ แผ่นดินศรีรัตนาของเรานั้น ได้ถูกกองโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏ จึงทำให้ประชาราษฎรนั้น ต่างก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าที่เราเขียนสารมาในฉบับนี้ เป็นเพราะว่าเรานั้นต้องการจะให้ท่าน ช่วยส่งตัวราชบุตรอัศนัย มาปราบกองโจรกฤษณะเป็นการด่วน จากข้าพเจ้า กษัตริย์ศรีรัตนา